สวัสดีค่ะ วันนี้เก็บภาพรวม การทำกิจกรรมของคนที่อยู่โซนหิมะนะคะ กิจกรรมที่เห็นก็คือเขาแข่งขันตกปลาในน้ำแข็งนะคะ โดยเขาเจาะรูลงไป เพราะที่เห็นนั่นจะเป็นแม่น้ำ ข้างล่างมันจะเป็นน้ำนะคะเอ่อซึ่งจะเป็นภาพรวมๆนะคะ แค่เอามาให้ดู วันนี้จะมาพูด หรือมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ในหัวข้อเรื่องเอ่ออย่าไปเสียเวลาคิดมาก อย่าไปย้ำคิดย้ำทำ เพราะมันจะทำให้เรามีความทุกข์นะคะ ฝึกให้ตัวเองรู้ธรรมชาติว่าอะไรอะไรมันก็ผ่านไปเสมอ เวลามีความสุขก็ให้รู้ว่าสุข เดี๋ยวความสุขมันก็ผ่านไป เวลามีความทุกข์ก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวความทุกข์ก็ผ่านไป เวลามีสถานการณ์แย่ๆเกิดขึ้น ก็ให้รู้ทันว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันไม่ได้อยู่กับเราจนวันตาย ดังนั้นนะคะ อย่าไปเสียเวลาคิดมาก อย่าไปย้ำคิดย้ำทำ อย่าไปหลงยึดไว้เกินความจำเป็น การยึดติดกับวัตถุ การยึดติดกับบุคคล หรือความรู้สึกจนจนเกิดเหตุ คือปัจจัยสำคัญอันดับต้นๆนะคะ ที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรู้และต้องฝึกฝนตัวเอง ให้เป็นคนปล่อยวางอะไรง่ายๆ การคิดมากก็ทุกข์มาก ลองฝึกให้ตัวเองเป็นคนนิ่งๆ หรือไม่ก็พูดในสิ่งที่ดีๆ ถ้าทำอะไรไม่ดีก็อย่าไปพูดมาก ไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกหรือผิด แต่ถ้ามันไม่ดี เป็นไปได้ก็ไม่ต้องพูดนะคะ เพราะการพูด หรือการวิจารณ์ในทางเสียหายนั้น มีแต่ทำให้จิตใจตนตกต่ำ และขุ่นมัว คนที่พูดจาไม่ดี แม้ว่าคำพูด จะดูฉลาดหลักแหลมเพียงใด มันก็คือความโง่ชนิดหนึ่ง คนที่พูดแต่เรื่องไม่ดีของคนอื่น นับเป็นคนหาความสุขได้ยากมากๆค่ะ มีข้อคิดดีๆนะคะ เขากล่าวไว้ว่า คำพูดที่ทำลายน้ำใจคนจงอย่าพูด สิ่งใดเป็นการโกหกจงอย่าพูด คำนินทาลับหลังจงอย่าพูด จงประณีตในการสื่อสารด้วยวาจา ผู้ใดถือสัจจะเป็นสำคัญ ผู้นั้นย่อมเป็นที่เชื่อถือในหมู่ชน แนวความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง ให้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ คือฝึกให้ตัวเองเป็นนักไม่สะสม การสะสมอะไรสักอย่างนั้นนะมันเป็นภาระ ไม่มีอะไรที่เราสะสมแล้วไม่เป็นภาระ ยกเว้นแต่ความดี นอกนั้นล้วนเป็นภาระทั้งหมดนะคะ เป็นภาระไม่มากก็น้อย ในแง่ความสุข เราไม่จำเป็นต้องสะสมอะไร เพื่อให้เรามีความสุข วิธีที่มีความสุขของคนเรามีมากมายหลายอย่าง เราไม่ควรเลือกวิธีที่สร้างภาระให้กับตัวเอง สิ่งสูงสุดที่มนุษย์ทุกคนต้องการคือความสุข เราจะเรียกความสุขว่าอย่างไรก็ตามแต่ ทว่าความสุขก็คือพลังแห่งความสันติ เบิกบาน ตื่นรู้ พ้นไปจากความวิตกกังวลทั้งปวง เชื่อไหมคะว่า ความสุข มันอยู่ที่ความคิด ความคิดมันเป็นใหญ่สำหรับชีวิตเราค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี การไม่มีหนี้ คือความสุขของชีวิต